ทุกท่านเปิดสำรับห้าแหละ จะบอกว่าไม่ต้องห่วงฉันก็เดี๋ยวก็ต้องห่วงพวกอะไรเนี่ย พรรคอะไรไม่สำคัญเท่ากับพรรคพวกอะไรวะ โอเคให้ครบทุกรูปกับเป็นที่จริงครับ ทีนี้ญาติโยมสำหรับของพวกเราที่เตรียมมาและสำหรับกรรมทั้งหลายที่ได้จัดเตรียมแล้วนี้นะครับภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังสูปพยัญชนะสัมปันนังสารีนังโภชนังอุทกังวรังพุทธัสสะปูเชมะ ต่อไปญาติโยมตั้งใจกล่าวคำถวายภัตตาหารมานิ ภัตตานิ จตุปัจจยานิ สปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆพระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุลนะ ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร จตุปัจจัยไทยทาน พร้อมของอันเป็นบริวาร ที่ควรแก่สมณะบริโภค ทั้งหลายเหล่านี้ ขอพระสงฆ์จงรับ ไว้เพื่อเป็นประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ และเกื้อกูล อุทิศส่วนกุศล ให้แก่ผู้วายชน ให้แก่ปิยชนทั้งหลาย แก่ผู้มีพระคุณ มีบิดามารดา ครูอาจารย์เป็นต้น ทั้งเทพเทวดาทั้งหลาย ที่เข้าเสวยอายุ เจ้ากรรมหรือนายเวร ขอให้ได้รับ ในส่วนบุญกุศล ที่ข้าพเจ้า ได้ตั้งใจประกอบขึ้นนี้ ให้ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุล จงอยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากทุกโศก โรคภัยทั้งหลาย ให้มีแต่ความสุข มีความเจริญรุ่งเรือง ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ ทีนี้ใคร